คันนี้เป็นรถที่ทำสีมานะครับผมลูกค้าเพิ่งเอาไปทำสีเสร็จมานะครับแล้วก็กลับมาที่เรานะครับมาเปลี่ยนอะไหล่ที่เป็นยางนะครับลูกค้าต้องการให้อะไหล่ที่เป็นยางเนี่ยมันใหม่ทั้งหมดนะครับผมก็เลยวิ่งมาที่เรานะครับให้เราแก้ไขจัดการให้นะครับอ่ะมาดูรายละเอียดคันนี้ครับมีอะไรบ้างด้านนอกนะครับจะมียางรีดน้ำนะครับตัวนี้นะครับอ่ะรีดน้ำอยู่นี่ นี่ อันนี้เป็นรีดน้ำเก่านะครับที่ถอดออกนะครับอ่าก็คือมันหมดสภาพครับเก่านะครับแล้วก็แข็งกระด้างนะครับตัวสักหลาดตัวนี้แข็ง นะครับก็เลย เปลี่ยนใหม่นะครับ
อันนี้ก็เป็นของแท้เลย
ใช่ครับตัวนี้เป็นยางรีดน้ำแท้นะครับผม ยางรีดน้ำแท้นะครับ
รีโวนี่
อ่า
รู้สึกว่าจะมีสีเงินเงินด้วยอันนี้ใส่
อ่าใช่ครับผมมีสีเงินเงินด้วยสีเงินเงินอ่ามันเป็นของตัวท็อปนะครับผมบางรุ่นมันก็เป็นสีดำบางรุ่นก็เป็นสีเงินเงินสีเลดนะครับผมซึ่งสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับใครอยากใส่ อ่าจากสีดำเป็นสีเลดก็ได้นะครับจากสีเลดเป็นสีดำก็ได้เหมือนกัน นะครับผมสำหรับเจ้ายางรีดน้ำตัวนี้นะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นยางกระจกหูช้างนะครับยางกระจกหูช้างหน้าตาแบบนี้นะครับอยู่ตรงนี้นี่นี่อยู่ตรงลักษณะแบบนี้ นี่ด้านหลังนะครับสามเหลี่ยมตัวนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับผมนี่กระจกหูช้าง นะครับผม อ่าแล้วพอเปิดประตูมานะครับเราเจอว่าข้างในเนี่ย ไม่มีแผ่นกันน้ำมาเลยนะครับแผ่นขาวๆที่เป็นเหมือนพลาสติกนะไม่มีมาเลยนะครับก็เลยเสนอลูกค้าแดมไปเลยนะครับผมอ่าอันนี้ลูกค้าก็บอกว่าโอเคครับแดมไปเลยอ่านี่งานแดมนะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแดมเต็มบานนะครับผม นี่งานแดมก็ออกมาประมาณนี้นะครับผมกันน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ
อันนี้ก็ช่วยให้เงียบขึ้นด้วยเนาะ
ใช่กันเสียงกันน้ำได้นะครับแดมตัวนี้นะครับ อ่าน้ำไหลมาก็จะมาติดแผ่นแดมนะครับแล้วก็จะไหลออกนอกรถไปนะครับจะไม่ทำให้น้ำเข้าในรถนะครับ บานหลังเหมือนกันนะครับแดมหมดเลยทั้งสี่ประตู นี่แบบนี้ นะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นตัวชุดยางกระดูกงูตัวนี้นะครับเป็นยางกันเสียงนมหนายี่สิบมิลนะครับผมเอาไว้แก้ปัญหาเสียงเข้ารถนะครับตัวนี้อ่าโตโยต้าเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างนึงก็คือปิดประตูเสียงดังนะครับกับวิ่งแล้วมีเสียงดังนะครับมันจะแค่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 ข้างประตูนะครับอ่านั่นก็คือว่ายางของประตูเขาเสื่อมนะครับวิธีแก้ก็อย่างนี้เลยนะครับเปลี่ยนยางกระดูกงูของใหม่นะครับเป็นแบบนมหนานะครับอ่ามันจะแก้ปัญหาได้นะครับผม
ถามเพิ่มนิดนึงครับช่างอุ้ม
ครับผม
อันนี้ ลูกค้าแจ้งด้วยว่าปัญหาโตโยต้าเนี่ยไอ้คิวยางปัดน้ำฝนเนี่ยมันชอบเป็นเส้นอันนี้เรา แก้ได้ไหมฮะ
อ๋อตอนนี้แก้ได้แล้วครับผมตอนนี้เราแก้ได้แล้วเราไปหายางปัดน้ำฝนตัวหนึ่งมานะครับที่คุณภาพค่อนข้างจะสูงเลยนะครับแต่ราคา มิตรภาพนะครับผมเรานำเข้ามานะครับตัวนี้แก้ปัญหาเรื่องปัดแล้วเป็นเส้นเป็นรอยได้อย่างดีเลยนะครับในรถโตโยต้าใครใช้โตโยต้านะครับแล้วมีปัญหานะครับปัดน้ำฝนแล้วปัดไม่ออกนะครับเป็นเส้นเป็นรอยเนี่ยวิ่งมาเลยนะครับมาเปลี่ยนเลยนะครับเจ้าตัวเนี้ยแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอ่าเราจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับคู่หนึ่งก็ไม่แพงนะครับห้าร้อยบาทนะครับพร้อมกับขัดเคลือบกระจกให้ด้วย นะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีบริการใหม่นะครับก็คือล้างแอร์แบบไม่ต้องถอดตู้นะครับผมพร้อมกับอบโอโซนนะครับราคาโปรโมชั่นนะครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมใครมีปัญหาแอร์เหม็นแอร์ไม่เย็นแอร์มีกลิ่นนะครับมีปัญหาอะไรก็ช่างนะครับเกี่ยวกับแอร์นะครับเข้ามาที่เราได้เลยรับตรวจเช็คให้นะครับเช็คฟรีนะครับ มีปัญหานี้ก็อย่าลืมนะครับร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์เราแก้ปัญหาให้คุณได้ครับครับผมสวัสดีครับ